สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในวันนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องการใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับกันค่ะ เท่ากับ การใช้เครื่องหมาย เครื่องหมายจะเป็นแบบนี้นะคะ มากกว่า เครื่องหมายจะเป็นแบบนี้ค่ะ และน้อยกว่า เครื่องหมายเหล่านี้ใช้แสดงการเปรียบเทียบจำนวน เรามาดูต่อเลยค่ะ การแสดงเส้นจำนวนบนเส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ทางด้านซ้าย น้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวา หรือจำนวนที่อยู่ทางขวา มากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายนั่นเองนะคะ เรามาดูรูปภาพกันค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพทั้งซ้ายและขวาไหมคะ มีรถจิ๊บสิบสี่คัน รถเก๋งสิบสี่คัน จำนวนรถจิ๊บเท่ากับจำนวนรถเก๋ง อ่า เวลาเราเขียนจำนวนนะคะ เราใส่เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ อ่า สิบสี่ เท่ากับ สิบสี่ อ่านว่า สิบสี่ เท่ากับ สิบสี่ อ่า ต่อไปค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ มีชิงช้า สิบสอง ตัว เด็ก สิบ คน จำนวนชิงช้ามากกว่าจำนวนเด็ก ถูกต้องไหมคะนักเรียน อ่า เรามาดูกันค่ะ สิบสอง มากกว่า สิบ อันนี้คือเครื่องหมายนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านว่า สิบสอง มากกว่า สิบ หรือจำนวนเด็กน้อยกว่าจำนวนชิงช้า ก็คือ สิบ น้อยกว่า เครื่องหมายนะคะ สิบสอง อ่านว่า สิบ น้อยกว่า สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มีลูกข่าง สิบสาม อัน ป๋องแป๋ง สิบหก อัน จำนวนลูกข่างน้อยกว่า จำนวนป๋องแป๋ง เขียนได้อย่างไรดูนะคะ สิบสาม น้อยกว่า สิบหก อ่านว่า สิบสาม น้อยกว่า สิบหก หรือจำนวนป๋องแป๋งมากกว่าจำนวนลูกข่าง สิบหก มากกว่า สิบสาม อ่านว่า สิบหก มากกว่า สิบสาม นั่นเองนะคะ จากการที่เราได้ดูตัวอย่างไปแล้วนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ เขาบอกให้เราใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เติมลงในช่องว่าง เรามาดูค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ แก้วน้ำกับตุ๊กตาหมีใช่ไหมคะอ่าแก้วน้ำมี สิบสอง ตุ๊กตาหมีมี สิบห้า เราจะเติมเครื่องหมายใดลงไปคะนักเรียน สิบสอง น้อยกว่า สิบห้า ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า ถ้า จำนวนฝั่งไหน มากให้นักเรียนอ้าปาก เครื่องหมายไปทางนั้นอ่าดูนะคะ สิบสอง น้อยกว่า สิบห้า และอีกสองข้อนะคะในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันค่ะในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ เขาให้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะเราสามารถใช้เส้นจำนวนนะคะในการหาได้นะคะอ่าลองดูค่ะ สิบเอ็ด ข้อแรกนะคะ สิบเอ็ด จุดจุดจุด สิบสาม นักเรียนคิดว่าเราจะเติมเครื่องหมายใดคะ สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสาม เห็นไหมคะว่าเครื่องหมายจะอ้าปากไปกินตัวที่มากกว่าให้เราสังเกตแบบนี้ได้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะอ่าถัดมาเป็น สิบเจ็ด จุดจุดจุด สิบห้า นักเรียนคิดว่า สิบเจ็ด ทำไม สิบห้า คะ สิบเจ็ด มากกว่า สิบห้า อ่าเราจะสังเกตว่าเครื่องหมายจะอ้าปากไปตรง จำนวนที่มาก อ่าหลังจากนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองหน้านะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ